สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และบุคลากร ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 67 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม ค่านิยม และความเป็นไทย จังหวัดสกลนคร ปีงบประมาณ 2565 กิจกรรมบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ณ วัดบ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และคณะกรรมการ ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร ครูกศน.ตำบล และตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุด ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนครสกลนคร ทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสกลนคร และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และข้าราชการครู ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 3/2565 ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ โดยมีนายชาญชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และคณะกรรมการประเมินครูผู้ช่วย ประกอบด้วย ท่านประธานกรรมการสถานศึกษา นายชูศักดิ์ร้อยพิลา และครูรัตนาพรล่าพรหม ได้ทำการประเมินผลการปฏิบัติงาน นายนมัสสิการไขไพรวัน ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และช่วงบ่ายทำพิธีสรงน้ำพระ และศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย ณ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีคุณยายทองสวรรค์ วงศ์รัตนะ และผอ.สมเกียรติคำธเนศ มาร่วมกิจกรรมดังกล่าว วันที่ 19 ถึง 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร เข้ารับการอบรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร การค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง ออนไลน์ และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงแรม PC แกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้ส่งประกวดขยายผลจิตอาสา ระดับกลุ่มสนม ส่งผลให้กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน 3 รางวัลคือ 1. การประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบ ระดับประถมศึกษา 2. การประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 9 ระดับประถมศึกษา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 9 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย โดยนางสุนันทา สอนอนุสิน ผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดเป็นประธานประชุม และช่วงบ่ายเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ ณ ห้องประชุมพิสัน สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร